ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผมนี่คลิปหลังปีใหม่ครับก็จะมีสาลี่ครับแล้วก็รถไถเดินตามเนาะ เดี๋ยวรีวิวสาลี่ก่อนเลยครับนี่ก็จะมีอยู่3คันครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 15,000 บาทนะครับ ราคามาคุยหน้าร้านอีกรอบครับนี่ ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมพาดูเบอร์โทรก่อนเลยครับ ตัวนี้ 13,000ครับนี่สาลี่ลากครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยครับใครสนใจครับ 0899078075 0899078075 ครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 13,000นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าให้ชัวร์ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรอีกรอบครับนี่ ตัวนี้ขึ้นใหม่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ของมือสองนะครับเฮียขึ้นเหล็กใหม่ครับขึ้นเองครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ครับ นี่ ดูช่วงล่างครับนี่ช่วงล่างประมาณนี้เลยครับ สวยๆครับนี่เหล็กนี่ครับขาดครับ 3-4 ตันสบายๆครับนี่ เอาไปลากรถไถครับนี่ประมาณนี้เลยครับ สวยอยู่นะครับตัวนี้ครับ นี่ ส่วนตัวนี้ 15,000ครับก็จะเป็นแหนบครับนี่ใครยังไม่มีรถสาลี่ไว้ใช้งานครับนี่มาเอาไปใช้งานได้เลยครับ ยังว่างอยู่3ชุดนะครับนี่ชุดที่1ครับนี่ เหล็กโครงเหล็กคอครับไม่มีดามนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับ เหล็กสวยๆครับนี่ ส่วนมาก จะโก่งจะหักตรงนี้แหละครับ นี่ตรงนี้เลยเนาะแต่คันนี้สภาพดีหน่อยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ หรือว่าจะเป็นกระเช้าหลังครับ ก็มีอยู่3ชุดนะครับ PPFC ท่านไหนสนใจก็เนาะตามเบอร์โทรได้เลยครับนี่ตัวนี้ก็ขึ้นใหม่ครับ1ชุดว่างครับ2ชุดว่างครับ3ชุดว่างครับนี่2คันนี้ก็ว่างครับ นี่ ชุดนี้ก็ 15,000ครับราคามาคุยหน้าร้านอีกรอบครับนี่ เฮียคุยง่ายใจดีครับนี่ใครอยากได้ใช้จริงๆก็มาคุยกันครับนี่ ชุดนี้ก็จะมีดามหน่อยครับดามหนาเลยครับเนี่ย ดามเหล็กหนาครับดามแล้วครับชุดนี้ครับ นี่ ดามสองฝั่งเลยครับนี่ประมาณนี้ครับแต่สภาพโดยรวมครับสวยงามครับทำสีใหม่ครับ ส่วนชุดนี้ครับ ยังไม่ได้ดามนะครับเนี่ยสวยครับ นี่ดูครับ อันนี้ยังไม่ได้ดามนะครับ สภาพเดิมๆครับ ตัวนี้ก็15,000ครับ ตัวนี้สวยครับ นี่ มีเหล็กกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ คอสวยๆครับทำสีให้ใหม่ครับ พี่ FC ท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูรถไถครับ ส่วนรถไถเดินตามครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี่ครับ ประมาณเท่านี้ครับ4ชุดครับ NC ยังไม่มีเข้ามานะครับ ถ้าใครชอบ NC สยามพัฒน์ครับ ตัวนี้จะมีแต่ NC 131นะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ สยามพัฒน์ยังไม่มีเข้ามาครับ ตัวนี้ 20,000 บาทนะครับนี่เฉพาะโครงครับ หรือว่า ติดเครื่องก็ขึ้นให้ได้เหมือนกันครับ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ โดยรวมครับนี่ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ออกไปเยอะมากครับนี่ก็ยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้120ครับ นี่ตัวนี้เลยครับ สวยๆครับ120ครับ120 120จะอยู่ที่ราคา 27,000 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ หรือว่าจะเป็น ZT 155ครับ ZT 155ก็ 38,000ครับนี่ตัวนี้ครับสวยๆครับ หรือจะเป็น125ครับนี่ ใครสนใจเครื่องไหนตัวไหนครับ เห็นแล้วโดนใจก็ คอมเมนต์ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวแล้วพร้อมติดเครื่องให้เนาะตัวนี้จะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับนี่ RT 110ครับนี่ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับ RT 110ครับ 26,000 บาทครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ZT ครับ ตัวนี้ 28,000ครับ หรือว่าจะเป็นยนมงยันมาครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ ตัวนี้ TF 115ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ TF 115ครับ ว่าจะเป็น160ครับนี่ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ตัวนี้150ครับนี่ยันมาครับ ตัวนี้ก็120ครับ ตัวนี้ก็160ครับ ใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่ คงเปล่าครับนี่ 20,000 บาทครับนี่ สวยๆครับนี่ PPFC ท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ET ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ใครชอบ ET ครับเป็นยันมงยันมาครับ120ครับ เดี๋ยวรอเติมของหลังปีใหม่สักหน่อยครับ ช่วงนี้ ของชุดก่อนๆโน้นออกแทบหมดแล้วครับ ก็จะมี สวยๆ มีพอให้เลือกเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้า PPFC ท่านไหนยังไม่โดนใจเนาะนี่ ก็รอสักหน่อยครับประมาณอาทิตย์เดี๋ยวผมมารีวิวอีกรอบนะแต่ส่วนมากจะเป็น110 120ครับก็สวยอยู่นะครับนี่ตัวนี้ก็110ครับ 26,000ครับนี่ประมาณนี้เลยครับนี่ ตัวโน้น RT 15ครับ 37,000ครับที่ว่าติดโครงเนาะ ส่วนชุดที่ว่างครับนี่1 2 3 3ชุดครับ4 5 5ชุดครับ ก็จะมีเฉพาะ NC 131เนาะ หรือว่า ใครอยากได้ ดูครับโดยรวมครับสวยมากครับนี่ประมาณนี้นะครับสยามฮัทต้องรอหน่อยนะครับนี่ ผมก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่รีวิวให้ชมคร่าวๆเนาะถ้าใครชอบยังไม่โดนใจก็รอคลิปใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ